สวัสดีครับ วันนี้เช้าวันที่2ก็ไม่เช้าละ10 โมงได้ เช้าภารกิจ เก็บต้นไม้เก็บอะไรเข้าที่เข้าทางเอาดินเติมดิน วันนี้จะมาดูผลงาน มันหวานญี่ปุ่น ซื้อพันธุ์มาจากไร่ อาจารย์วุฒิศิลป์ ลองดูเขาบอกว่าเราปลูกแบบนี้มันจะได้หัวก็เราไม่มีสถานที่ไม่มี ไร่มีอะไรจะลองปลูกดูก่อนว่ามันจะได้หัวมันจะลงหัวไหม ทำได้หัวก็ ถ้ามีการลงหัวมันก็ปลูกอย่างนี้ก็พอได้กินได้ใช้ <laughs> นี่เราปลูกเอาพันธุ์ครับเอายอดเอาอะไรพวกนี้เอาไว้ทำพันธุ์ที่ต่างจังหวัด ฝนนี้ฝนนั้นที่จะถึงนี่ก็ว่าจะลองปลูกดู ก็เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันดูเลยครับว่าเขาลงหัวไหมถ้าเขาลงหัวก็ เป็นที่น่าพอใจ อันนี้เป็นผลงานคุณสุภัตราปลูกเอาไว้ หลายเดือนอยู่ตักได้พันธุ์มา ลองปลูกใส่ถุงใส่อะไรดู เดี๋ยวต้องเท แต่ไม่รู้จะได้หรือเปล่าเพราะยอดเขาไม่ค่อยมีเลยไม่ค่อยมียอด ไม่ค่อยมียอดแตกน้อย หรือปริมาณความชื้นดินเขาไม่พอก็ไม่รู้ ต้องดูก่อน ว่ามันจะได้ผลขนาดไหนเขาจะลงหัวไหม แต่ดินก็เป็นดินที่พอใช้ได้อยู่ดินยังดำดินเลย เพราะว่ามัน เรื่องอากาศเรื่องอะไร จะมีหัวไม่เอ่ยมาลุ้นกัน โอ้ยังไม่เจอ สู้ตัวที่อยู่ในกระถางเลยครับจะหัวเบ้อเริ่มเลย ความหนาของเนื้อดินมันไม่ นี่ครับไม่ลงครับผม ต้นแรกไม่มี ต้นแรกไม่มี ไม่น่าอาจจะไม่ได้ ไม่มีหัวครับ หรือยังไงไม่มี <laughs> ไม่มีได้แต่พันต้นมา ไม่ได้ ไม่มีเลยครับไม่มี อันนี้แสดงว่าไม่ได้ผล ความชื้นไม่ได้ความหนาความลึกที่หัวเขาจะฝังหัวลงไปไม่ได้ ไม่ได้ครับไม่ได้ ถ้าเป็นตะกร้า เป็นกระถางมันจะมีความลึกของดินมีอะไรเขาสามารถจะลงหัวขยายหัวได้ ครับอันนี้ก็แค่นี้ก่อนดูแล้ววิธีการนี้ไม่ได้ผล เดี๋ยวก็ดูวิธีการต่อไปเอา
แล้วที่อยู่ในกะละมังมันจะลงไหม
ต้นพันธุ์ไว้ครับผม
อันนู้น
ครับแค่นี้ก่อนครับผมสวัสดีครับ ไม่น่าจะขึ้น